ตอนที่ สี่ การหาแนวทางการแก้ไขปัญหาและการสร้างต้นแบบ การพัฒนาแนวคิดการแก้ไขปัญหาเชิงสร้างสรรค์โดยเน้นการสร้างแนวคิดที่เน้นเชิงปริมาณนะครับ ก็คือเราจะใช้เรื่องของการระดมความคิดไอเดียเนี่ยเน้นจำนวนเยอะๆครับผม เราจะไม่เน้นว่าทำได้ไม่ได้ดีไม่ดีนะฮะ การเน้นการสร้าง ideate เนี่ยจะจะเน้นเรื่องของการใช้ปริมาณเยอะๆนะครับ เข้ามาเพื่อที่จะได้มีตัวเลือกในการที่จะนำไปทำเป็นต้นแบบหรือ prototype ได้นะครับงั้นขั้นตอนนี้ของ ideate เนี่ยก็สามารถที่จะทำออกมาในรูปแบบต่างๆได้นะการวาดรูปนะฮะ การจำลองสถานการณ์นะครับทำ role play หรือการเขียน storyboard ก็ได้นะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะอยู่ตรงกลางแล้วนะครับ หลังจากที่เราเริ่มจากครั้งตอนที่หนึ่งนะฮะ การตีโจทย์ปัญหาขึ้นมานะครับ เป็น problem นะครับ เข้าไปส่วนของ empathize นะฮะ คือซูมเข้าไปแว่นขยายส่องว่าข้างในเนื้อหาของปัญหานั้นจริงๆแล้วเนี่ยคืออะไรกันแน่นะครับ แล้วก็มาตีกรอบโจทย์ปัญหาที่ define แล้วก็ในตอนนี้นะครับ ก็จะเน้นเรื่องของ ideate นะฮะ ก็คือเรื่องการระดมความคิดนะครับ ในการที่จะนำไปแก้ปัญหาเพื่อให้ได้แนวทางไปสร้างต้นแบบ แล้วก็นำไปแก้ปัญหาต่อไป Ideate คือการสร้างไอเดียจำนวนมากๆนะครับ ระดมความคิดสร้างไอเดียจำนวนเยอะๆนะครับผมทุกไอเดียเป็นไปได้นะครับ อย่าตัดทิ้งนะครับ เน้นไอเดียที่แปลกแหวกแนวก็จะได้เป็นการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ สามารถแตกข้อมูลนะจากไอเดียที่หนึ่งแตกเป็นข้อมูลเป็นไอเดียลูกเล็กๆต่อยอดต่อยอดก็ได้นะครับ หรือนำเอาไอเดียที่หนึ่งมาผสมกับไอเดียที่สองผสมกันก็ได้นะครับ แล้วก็เอามาประกอบกันนะฮะใช้เทคนิคอย่างที่กล่าวไปคืออาจจะเป็นสองแกนก็ได้นะครับ ว่าอันนี้เป็นไอเดียแบบเรียบง่าย อันนี้แบบซับซ้อนนะฮะอันนี้แข็งแรงนี่ทำได้เร็วทำได้ช้าอย่างนี้เป็นต้น ลองเอามาดูว่าเราจะเลือกไอเดียอย่างไรนะครับ อีกตัวอย่างที่จะสร้างไอเดียได้คือคำถามนะฮะ what if นะครับก็คือ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าสิ่งของนี้ทำอย่างอื่นได้อีก หรือเราไม่ได้ใช้สิ่งนี้เพื่อสิ่งเพื่ออย่างนี้อย่างเดียวแอปพลิเคชันนี้ทำอย่างนี้ได้ด้วยไหมอย่างเงี้ยฮะ what if นะครับ what else อย่างเงี้ยนะฮะก็คือเป็นอะไรอย่างอื่นได้อีกบ้างนะครับ หรือว่าเอาสองอย่างผสมกันนะฮะก็คือ what to combine together นะฮะเราจะเห็นว่านวัตกรรมใหม่ๆบางทีเนี่ยเป็นสิ่งของสองอย่างที่มันแยกกันอยู่นะครับ เอามาผสมรวมกันนะครับ อย่างตัว ร่มนะครับของที่ญี่ปุ่นที่เราเคยเห็นเนี่ยนะครับร่มก็เป็นเรื่องของการกางร่มกันแดดกันฝนนะฮะแต่คนญี่ปุ่นเนี่ยชอบถือร่มแล้วก็ช้อปปิ้งด้วยเนี่ยเขาก็ปรับนะฮะตรง ด้ามร่มเนี่ยให้เป็นที่เกี่ยวของได้ เพราะว่าตอนเข้าบ้านนี่นะครับจะได้เอาของเกี่ยวที่ก้านร่ม แล้วก็อีกมือหนึ่งหยิบกุญแจนะฮะไปเปิดประตูบ้านได้ อย่างนี้เป็นต้นก็คือเป็นสองอย่างผสมกันนะครับ ก็เป็นตัวอย่างของการที่จะพัฒนาต่อยอดไอเดียต่างๆขึ้นมา อีกตัวอย่างเครื่องมือนะครับที่เราเคยคุยไปแล้วนะครับก็คือ เค ดับเบิลยู เอช แอล นะฮะก็คือสิ่งอะไรที่เรารู้อยู่แล้วนะครับอะไรที่เราอยากรู้เครื่องมืออะไรที่จะเราจะสามารถรู้ได้อย่างไรนะฮะคือ how แล้วก็สิ่งที่เราอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมมีอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะทำเป็นการสร้างไอเดียได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้แล้วแต่ถนัดเลยฮะอยากได้เครื่องมือแบบไหน ลองเอามาใช้กันดูนะฮะการที่จะระดมความคิดกันนะครับ เรื่องของการระดมความคิดนะครับก็คือให้สนทนาทีละหนึ่งเรื่องนะฮะนี้แนะนำว่าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มนะครับเชิญคนหลายคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาร่วมคุยกันนะครับเป็นการระดมความคิดกันนะครับตรงนี้อาจบางคนอาจจะบอกว่าใช้ทักษะเรื่องของสกรัมก็ได้นะฮะที่เอาหลายคนมารวมหัวกันนะฮะพยายามที่จะระดมความคิดเข้าด้วยกันนะครับทำงานในสิ่งเดียวกันเนี่ยนะครับ เน้นไอเดียที่เน้นปริมาณนะครับเอาจำนวนมากๆนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเชื่อมโยงกันว่าไอเดียไหนเกี่ยวข้องกันก็คือการจัดหมวดหมู่ของไอเดียนะฮะ เน้นเป็นหัวเรื่องคิดต่อยอดจากคนอื่นนะฮะบอกว่าของอื่นเนี่ยดีแล้วก็อะไรนะฮะใช้คำว่าดีแล้วก็นะครับอย่าใช้คำว่าดีแต่ว่านะครับให้พูดว่าไอเดียนี้ดีแล้วก็ มันก็จะเป็นการต่อยอดนะครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับผม พยายามอธิบายให้เพื่อนเห็นคนอื่นเห็นภาพในสิ่งที่เราเห็นในในหัวเราที่การคิดไอเดียนะฮะโดยการอาจจะเขียนออกมาเป็นกระดาษวาดรูปให้ดูเขียนเป็นระบบเป็น flowchart เป็น storyboard นะครับแล้วก็อย่าไปต่อต้านหรืออย่าไปวิพากษ์ไอเดียของคนอื่นนะครับก็คือเปิดกว้างให้คนเนี่ยพยายามสร้างไอเดียให้ได้เยอะที่สุดนะครับในขั้นตอนของ Ideate นี้ การสร้างต้นแบบ prototype นะครับผมก็คือเอาไอเดียที่ดีที่สุดนะฮะที่คิดว่าจะนำไปแก้ปัญหานั้นได้อย่างดีนะครับสามารถทำได้เร็วนะฮะทำโดยใช้งบประมาณที่ถูกนะครับแล้วก็มีผลดีนะฮะก็คือเอาเลือกไอเดียที่สามารถสร้าง prototype แบบเร็วนะฮะถูกดีอย่างเงี้ยเอาเอามาสร้างก่อนแล้วก็เอาไปทดลองใช้นะครับเปลี่ยนไอเดียเป็นต้นแบบที่จับต้องได้เพื่อให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับ ตัว prototype หรือต้นแบบนี้นะครับหน้าที่หลักของเขาคือการที่จะสื่อสารกันให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจไอเดียของเรานะครับเราเลือกไอเดียขึ้นมาหนึ่งอันนะครับหรืออันผสมก็ได้สร้าง prototype นะครับอาจจะสร้างขึ้นมาเป็นคอมพิวเตอร์โปรแกรมทำเป็นบทบาทสมมุติทำจากกระดาษหรือลงมือทำก็ได้นะครับแล้วก็เอาไปทดลองใช้นะครับ ตัวอย่างของไอเดียอย่างเช่นนี้เป็นเรื่องของการออกแบบเกมนะฮะก็มีฉากต่างๆเขียนเป็นกระดาษแล้วก็วาดต่อกันว่าเข้ามาหน้าแรกนะครับลงชื่อเสร็จปุ๊บเข้าไปเล่นเกมเลือกตัวละครตัวละครตัวนี้นะครับสามารถทำอะไรได้บ้างเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ใส่พลังได้เสร็จแล้วเข้าไปเลือกสนามต่อสู้กันนะครับการต่อสู้ก็จะมีเรื่องของพลังใช่ไหมฮะพลังเกิดขึ้นเท่าไหร่ถ้าเกิดเก็บ ตัววัตถุพิเศษได้ได้พลังเพิ่มเติมเนี้ยเราเขียนเป็นไอเดียเป็นฉากนี้นะครับมันก็จะทำให้การออกแบบเนี่ยสามารถที่จะเห็นภาพชัดขึ้นขึ้นนะครับ หรือจะทำเป็นแบบตัว storyboard นะฮะเดี๋ยวนี้ก็จะมีเครื่องมือต่างๆนะฮะในเว็บไซต์นะครับทำ storyboard หรือจะใช้ PowerPoint ทำก็ได้จะสเก็ตวาดในกระดาษก็ได้นะครับเป็นต้นแบบของการที่เราเอามาสร้างเรียบเรียง พูดคุยสื่อสารให้คนเข้าใจไอเดียของเรานะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะของที่มีการออกแบบนะฮะสร้างเป็นต้นแบบขึ้นมาเพื่อจะสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจว่าไอเดียที่จะแก้ปัญหาคืออะไรนะฮะ เด็กไทยวิถีใหม่เป็นยังไงได้บ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมโมเดลเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยอันนี้คือใช้อินโฟกราฟิกมาช่วยในการที่จะอธิบายนะครับให้ผู้อื่นเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้หรือจะเป็นการวาดใส่กระดาษก็ได้นะครับผมแล้วก็เอามา present แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ในขั้นตอนนี้อยากให้ทุกท่านนะครับผม ลองเอาโจทย์ปัญหาที่มีอยู่นะฮะระดมความคิดหาไอเดียนะครับแล้วก็ลองสร้างต้นแบบออกมานะครับทำเป็นอาจจะเป็นเรื่องของการนำเสนอรูปแบบของ Storyboard นะครับหรือการวาดภาพออกมาเพื่อจะนำเสนอเอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับเดี๋ยวใช้เวลาสัก สามสิบ นาทีนี้นะครับในการที่จะระดมความคิดอย่าลืมนะครับเน้นปริมาณจำนวนมากๆคิดต่อยอดไอเดียจากกันและกันนะครับ